ปาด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 สาวทำงานบาร์นะคะโดนฝรั่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนาะให้สินสอดล้านหนึ่งพี่น้องค่ะอุ้ยอันนี้เป็นข่าวดีปลายปีเนาะยายจ๋าเอ้ยหนูดีใจหลายนะคะหนูมาทำงานบาร์อยู่นี่ก็ปีครึ่งละ นะปีครึ่งอืมฝรั่งประเทศเบลเยียมหนูอายุสามสิบห้าปีฝรั่งก็หกสิบห้าอืมเพิ่นกำลังเกษียณว่าซั่นกำลังเคลียร์เกษียณเจออยู่กับเพิ่นไอ้มาอยู่นำปีที่ผ่านมารอบหนึ่งอืมก็บ่ได้หอออกจากบ้านบ่ได้ส่งหยังบ่ได้เสียหยังเขาก็ทำงานปกติไปพอก่อนเพิ่นจะกลับ มาหาอีกครั้งเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ด้วยกันคริสต์มาสเมื่อวานนะคะเขาเขียนไอ้เขาเขามาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เราก็ไปอยู่ด้วยกันเลยเนาะเอ่อวันที่ยี่สิบห้านะคะไปร้านอาหารอืมก็กินข้าวปกตินู่นนี่นั่นนะคะเขาก็ขอเลี่ยงตัวไปเอ่อคนเดียวแล้วพอกลับมาถึงห้อง พอกลับมาถึงห้องเขาเซอร์ไพรส์ขอเราแต่งงานพร้อมบอกว่าเงินจำนวนนี้ให้กับเธอ นะเออแปลกๆตรงที่ว่าทำไมเขาถามเงินบัญชียายทำไมเขาถามเงินบัญชีเขาไม่ได้ถือเงินสดมาให้หนูหรอกนะเออเขาโอนเข้าบัญชีให้หนูตั้งแต่ก่อนแล้วนะเนี่ยแล้ววันเนี้ยเป็นสิ่งที่โอ้โหปลื้มปิติเงินล้านเข้ามาในมือแล้วเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้เยอะเราก็โอ้โหกอดเขาแล้วตกลงทันที แล้วเขาก็บอกว่าเออแต่งงานเธอไปเที่ยวที่เมืองเบลเยียมก่อนรอบนึงเนาะแล้วถ้าแต่งงานเนี่ยแล้วฉันจะมาอยู่เมืองไทยวางแผนกัน ที่จะไปอยู่เมืองไทยเพราะเกษียณกำลังเกษียณนะคะกำลังเดินเรื่องอยู่ณขณะนี้ปูด บุญวาสนาดีมาเจอฝรั่งเฒ่าเซอร์ไพรส์คริสต์มาสปลื้มปิติปีดานะคะแล้วการคุยช่วงระหว่างที่ได้อยู่กัน รอบนั้น สามอาทิตย์นะคะของปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขามีผู้หญิงก่อนฉันเพิ่งเจอเธอแล้วก็เลยเลือกอยู่กับเรายาวและผู้หญิงอ่ะอยู่บาร์ข้างๆเขาก็คอมเมนต์เราเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนรุ่นใหญ่เนาะคอมเมนต์เราเหมือนกันแต่ก็โอเคผ่านไปได้ด้วยดีเพราะตั้งแต่เอาออกมาอ่าบาร์นะคะของปีปีก่อนที่จะแต่งเออปีที่แล้วเนาะ เอ่อก็ไม่ได้เข้ามาเลยจนจนส่งเขากลับบ้านถึงได้กลับเข้ามาทำงานบาร์ต่อแล้วช่วงที่เข้ามาแล้วนานๆเขาก็จะ เอ่อ messenger ไปคุยด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องเงินเรื่องทองเลยนะยายนะแล้วหนูก็ไม่ได้พูดเอ่อขอเงินเขาเลยอืมในความรู้สึกว่าเออเราทำงานบาร์นะแล้วก็ดูแล้วเขาก็ธรรมดาธรรมดานะคะไม่ได้ฟินอะไรแต่นี่สุดเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดนี้เขาบอกว่าปะฉันจะไปบ้านเธอเงินเข้าบัญชีล้านหนึ่งแล้วพี่น้องค่ะฉันจะแต่งงานกับเธอเธอจะมีแผนอะไรฉันจะมาอยู่กับเธอแล้วทีนี้ สาวก็เลยบอกว่าเธอหลอกฉันหรือเปล่า เออเธอจริงใจกับฉันหรือเปล่า นะ เธออย่ามาหลอกฉันนะ เพราะฉันไม่กล้าที่จะเอาเธอไปบ้านกลัวอายชาวบ้านว่าซั่นโอ้อีล่าเจ้าสิมาอายอย่างเอาเจ้าได้ตั้งล้านหนึ่งแล้วนะนะการเฮามาอยู่ทำงานบาร์พัทยานี่ชาวบ้านเฮาก็เออธรรมชาติอยู่แล้วแต่เป้าหมายสำคัญที่เขาอยากเห็นคือเฮาได้ผัวฝรั่งเป็นตัวตนนะอันนี้ของแท้นะคะอ่าการถามเขาว่าถ้าเธอหลอกฉันนี่เราก็ไม่พากลับก็ถูกนะคะนี่คือความกล้าของสาวบาร์พี่น้องคะ แล้วดวงบางทีน่ะดวงมันจะได้เนาะเออบ่ต้องเอ่ยปากเว้า เงินเข้าบัญชีซื่อๆแถมขอแต่งงานแถมขอไปบ้านให้เบิงดินี่อ้าวก็ต้องไปแหละเนาะหนูรับเงินเขาตั้งล้านหนึ่งแล้วนะแล้วหนูจะแพลนยังไงเพราะเงินล้านนี้มันอาจจะเป็นเงินลองใจนะหนูก็ได้ อ่าถ้าหนูทำไม่ดีหรืออ่าไม่ซื่อสัตย์นะคะเขาอาจจะกลับกาลปัตรอืมก็ได้เด้อ ให้พินิจพิจารณาเอานะคะข้อนี้เพราะฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็เหลี่ยมเยอะเนาะ <laughs> แต่ก็ขอให้โชคดีเราพูดกับเขาเลยนะหนูอันนี้ยายจ๋าคุยกันในสายเลยนะคะเช้านี้เป็นข่าวดีมากเนาะพูดกับเขาไปเลยว่าเงินนี้เธอให้ฉันฉันทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเออหรือเธอจะแพลนอะไรนะการที่ถามแบบเนี้ยมันเป็นเชิง อัดวิดีโอไว้ก็ดีนะฮะ <laughs> พออยู่ตรงนั้นเนาะเออนะมันเป็นเชิงหลักฐานที่เขาจะไม่มาโกรธเราทีหลังบางทีเขาให้เราเก็บไว้รอเขาอ่าเกษียณมาเพื่อแพลนหรือเปล่าหรือเขาเอ่อตั้งใจให้เราเพื่อทำอะไรเป็นอิสส่วนตัวหรือจะให้เก็บ ถามชัดๆเลยนะ เออถ้าเขาบอกว่าให้เก็บเราก็ต้องเก็บเพื่อซื้อใจเขาก่อน อย่าคิดว่าเงินเข้ากระเป๋าเราแล้วทำอะไรก็ได้ เพราะบางทีเขาลองใจเราสุดท้ายเราจะเสียเพชรเม็ดงามเด้อเงินก้อนใหญ่ทุ่มแบบนี้มันก็ต้องมีหลายกว่าหั่นแหละอืมคิดว่านะ <laughs> หกสิบห้านี่สงสัยสิได้เงินเกษียณก้อนมาก้อนแหละนะกำลังได้เงินเกษียณก้อนล่ะพี่น้องขาสมมติว่าเพิ่นบ่มีสมบัติเนาะอย่างน้อยอ่ะเงินเกษียณก้อนที่เขาได้รับมาอืมก็เป็นต้นทุนที่เขาไปเริ่มต้นที่เมืองไทยนะคะต่อด้วยเงินเดือนเกษียณของเขานะคะอืมเพราะว่าไม่ได้พูดถึงทางบ้านเลยเนาะว่ายังไงอะไรนะคะ แต่เขาแพลนเลยว่าเขาจะไปอยู่เมืองไทยแล้วก็เหมือนกับสะใภ้จ้อๆเพราะว่าไม่ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวในมุมว่าเออครอบครัวยังไงอะไรนะคะเนาะโอ้ยดีใจนำเด้อสาวอ้าวพินิจพิจารณามีอะไรค้างคาใจพูดให้หมดพูดในมุมน่ารักมุมมุมแบบให้เขา เอ่อเขาเรียกว่ามุมเปิดใจอ่ะแล้วเราจะได้ใจเขามากขึ้นดีไม่ดีนะอาจจะได้เพิ่มก็ได้นะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีในคริสต์มาสก่อนปีใหม่เนาะเรื่องกับสาวเดินสายฝอเพื่อไปหาผัวฝรั่งนี่พี่น้องคะบอกตรงๆเลยเด้อคนที่มาคุยนำเนี่ยก็ขอให้โชคดีทุกคนขอให้ได้ผัวเร็ววันนะไปก้าวย่างเข้าไปทำงานก็ขอให้ได้เลยนะคะอืมเราออกมาใช้ชีวิตเนาะอ่าคำว่าชีวิตคู่ อย่าคิดว่าเราได้ผัวเป็นตัวตนแล้วชีวิตเราจะสบายนะมันก็สบายไปอีกแบบนึงก็คือไม่ได้ออกแขกหรือไม่ได้ไปหาผู้ชายใหม่นะคะแต่พอเรามาอยู่กับเขาเราก็ยังปรับเพื่อที่จะดูแลเขาอย่าลืมว่าเน้นๆเลยเขารักเราหรือเขามีเงินความชอบเนี่ยเขาต้องมีอยู่แล้วนะเพื่อเอาเรามาดูแลเขา คำนี้มันมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วเพราะว่าสามีอายุมากฝรั่งอายุมากอืมเขารักเราประทับเราประทับใจเราก็ด้วยความ การดูแลเป็นขั้นต้นเป็นพื้นฐานและหวังที่จะพึ่งเราไปอยู่ในเมืองไทยนะลดหย่อนผ่อนวีซ่าอืมด้วยการแต่งงานเนี่ยก็เหลือจะสี่แสนเนาะถ้าโสดนะคะก็แปดแสนและมีคนดูแลอยู่ด้วยเนาะก็ขอให้เขาซื่อสัตย์และรักเราอย่างจริงใจนะไม่ใช่เอาแค่เราเป็นสะพาน ไปอยู่เมืองไทยพอไม่นานแล้วโดดหาสาวใหม่อันเนี้ยนะอย่าว่าแต่เขาแต่เราอืมคนไทยเราหลายคนก็ทำนะไม่เหมารวมเนาะเออแล้วแต่บุญจะเจอเราก็ต้องตั้งสติรับ ตามสเต็ปกล้าพูดเราจะเห็นการแสดงออกของฝรั่งอย่างชัดเจนแต่ถ้าปล่อยให้เขามองอืมแล้วเราไม่พูดความเป็นจริงเพราะว่าต่างคนต่างเปิดใจเขาเปิดใจเราก็เปิดใจในมุมเราได้ทุกเรื่องราวเช่นกันนะปกป้องและป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดในข้างหน้าด้วยเรื่องคำว่าเงินเงินทองทองไม่เข้าใครอดกอกใครและปัญหาคำว่ากฎหมายเนาะเงินเทาเงินนู่นเงินนี่มันก็มีมากมายนะก็ถือว่าโชคดีจ้าดีใจด้วยดีใจด้วยเนาะข่าวดีคริสต์มาสอืมยี่สิบแปดนี้ก็พรุ่งนี้แล้วสิอ๋อวันลือนะคะยี่สิบแปดนี้ไปหาครอบครัวอืม อ้าว มาส่งข่าวต่อได้เด้อ ดีใจนำ